สวัสดีทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำสื่อสำหรับเด็กปฐมวัยนะครับเผื่อคุณครูท่านใดหรือท่านที่สนใจนำไปต่อยอดใช้ผลิตใช้กับนักเรียนได้นะครับ สื่อชิ้นนี้นะครับมีชื่อว่า สามเหลี่ยมเข้ามุมนะครับหน้าตาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เล่นได้ทั้งสองด้านนะครับ ความเป็นมาของสื่อสามเหลี่ยมเข้ามุมนะครับก็มาจากตัวนี้นะครับอันนี้เป็นต้นฉบับนะครับก็คือจากที่ไปอบรมมานะครับ ก็จะได้สื่อประมาณนี้มานะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำสื่อตัวนี้ให้เป็นสื่อสามเหลี่ยมเข้ามุมที่สวยงามนะครับแล้วก็นำไปใช้กับเด็กๆได้แล้วก็ดึงดูดความสนใจและมีความทนทานมากขึ้นนะครับ มาดูกันเลยนะครับนี่ ชุดนี้จะเป็นชุด สัตว์ทะเลนะครับด้านหลังก็จะเป็นจับคู่พยัญชนะกับภาพนะครับ ชุดต่อไป ชุดนี้เป็น ผักนะครับ อ่าเป็นผัก ด้านหลังก็เป็นจับคู่ภาพกับพยัญชนะนะครับ ต่อไปชุดนี้เป็นแมลงนะครับ จับคู่ภาพครึ่งส่วนแมลง ด้านหลังก็จะเป็นพยัญชนะนะครับ ต่อไปชุดนี้เป็นผลไม้นะครับ เป็นผลไม้ด้านหลังก็จะเป็นพยัญชนะ อ่า อีกแผ่นหนึ่งนะครับชุดนี้จะเป็น ภาพสัตว์นะครับสัตว์บก ด้านหลังก็จะเป็นจับคู่ภาพแบบนี้นะครับเวลาเล่นนะครับก็ ถอดสามเหลี่ยมนี้ออกมานะครับอ่าถอดนี่ออกสามเหลี่ยมออกมานะครับ ด้านหน้านะครับจะเล่นจับคู่ภาพครึ่งส่วนนะครับ อย่างเช่น ภาพช้างนะครับภาพช้าง ก็ให้เด็กๆนำสามเหลี่ยมรูปช้าง นำมาใส่ แบบนี้นะครับ เมื่อพลิกกลับด้านหลังมานะครับ ก็ จะกลายเป็น พยัญชนะพอพานกับรูปพานไหมครับ ต่อไป ลองมาใส่ลองมาหาขอไข่ดูนะครับขอไข่ อ่านี่ภาพขอไข่นะครับสามเหลี่ยมแล้วก็เอา สามเหลี่ยมใส่เข้าไปนะครับ ดูต่อไปนะครับ นี่ภาพครึ่งส่วนผลไม้อ่าถอดออกก่อนนะครับ เวลาเล่นก็ถอดออกก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ให้เด็กๆหาภาพมาใส่นะครับ อ่าใส่ลงไปเลย นี่ภาพอะไรเอ่ย อ่ามะม่วงนะครับ นี่แบบนี้ครับ อ่าแบบนี้ ทั้งหมดนี้จะเคลือบด้วยสติกเกอร์ใสนะครับทั้งสองด้านเลยนะครับ ทำมาจากกระดาษโปสเตอร์แข็งนะครับแล้วก็เดินเส้นแบ่งเป็นสี่ส่วน ด้วยสติกเกอร์เส้นอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ามาดูอันนี้นะครับ อ่าแบบนี้ อ่าเล่นได้ทีละสี่ภาพอย่างนี้นะครับ สำหรับสื่อตัวนี้นะครับ อ่าก็จะส่งเสริมให้เด็ก ได้รู้จักพยัญชนะไทยนะครับจับคู่ภาพกับพยัญชนะแล้วก็ฝึกการสังเกตนะครับฝึกการสังเกต